เราเอาแค่ประโยคแรกก่อนว่า Peter เป็นเรื่องอดีต Peter have คือเรื่องปัจจุบันถ้า had คืออดีตนะครับ แปลว่ามีอะไร Peter had just bought buy ก็คือซื้อ buy bought คือช่องสองนะช่องสามมัน ซื้ออะไร a new car new ก็คือใหม่ ไม่ใช่ new นะครับ a new car อ้าวคุณเอสวัสดีครับ เรามาเอาความรู้ขั้นสูงกันไปวันนี้Peter had just bought a new car ปีเตอร์ก็เพิ่งซื้อรถคันใหม่ไปนะหนึ่งคันนะอะนี่แปลว่าหนึ่งคัน a new car a new car a new ไม่ใช่ new นะครับ a new ออกเสียงเป็น new a new car อย่างเงี้ยนะฝรั่งถ้าอ่านก็อ่านเร็วๆเขาจะไม่เต็มเหมือนสไตล์ของคนไทยเขาก็จะอ่านเป็น Peter has just bought a new car อย่างเงี้ยครับ Yeah เพิ่งซื้อรถคันใหม่ The salesman has told him that it was a very powerful vehicle and could go really fast เห็นไหม The salesman ก็คือคนขายรถให้เขาเห็นไหม เรื่องอดีต have had ช่องสองเป็นอดีตแล้ว had tell told แปลว่าบอก him บอกเขาบอกปีเตอร์ him ก็คือมันอยู่ท้ายประโยคใช่ไหม him that is what a very powerful vehicle the powerful vehicle เป็นกลุ่มคำหนึ่งที่เข้าในสมองเราเลย ว่าเป็นยวดยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพทรงพลังที่สุดเนี่ยนะครับเนี่ยคุณเอสวัสดีครับ อันนี้เป็นความรู้เด็ดๆนะคุณเอนะ อันนี้เราใช้ได้เลยว่า a very very a very powerful vehicle คือมันเป็นยานพาหนะที่ทรงพลังให้ใช้ powerful นะครับ ทรงพลังมีประสิทธิภาพสูงอย่างเงี้ยครับ มันล้ำสมัยมาก a very powerful vehicle ได้นะครับ vehicle ก็คือยวดยานพาหนะ พวกรถลาอะไรได้หมดเลย อันนี้คือยวดยานพาหนะ ยานยนต์นะครับ เราใช้คำว่า เอาคุณพัฒน์สวัสดีครับมาเติมเต็มกันวันนี้นะครับ vehicle นะครับ very บรรทัดที่สองนะตอนนี้ that is what a very powerful vehicle and could go really fast แล้วมันก็มันวิ่งเร็วนะ จริง ๆ แล้วมันวิ่งเร็วรถคันนี้มันสมรรถนะมันดีนะครับ มันวิ่งเร็วด้วย เขาเรียกว่า fast นะครับ go fast so บรรทัดที่สามนะ he was very keen on to try it out เห็นไหมถ้าเราไป try out คือไปทดลองมัน อะไรที่เราทดลองเขาเรียกว่า try out. Yeah, I gonna try out, try it out. ถ้า try it on เนี่ยใส่ on เข้าไปคือลองใส่เสื้อนะ try it on, I gonna try it on. Try it out คือทดลองใช้ใช้รถใช้สับเราแบบคล้ายๆกับว่าทดลองใช้รถอะครับ Keen on เขาสนใจเขามีความอยากไง He was เป็นอดีตมาจากกับ he is he is เล่าเรื่องปัจจุบัน แต่ he was แปลว่าเรื่องอดีตนะครับ เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้คุณดอกไม้สวัสดีครับ วันนี้มาให้ความรู้เต็มๆเลย He was very keen to try it out นะครับเขาก็สนใจที่จะทดลองมัน เห็นเขาคนขายว่าสมรรถนะมันดีมันวิ่งเร็วก็ ก็อยากรู้ว่ามันใช่ไหมครับ He was very keen on to try it out. He waiting เขาก็กำลังคอยอยู่นะ wait waited เติม ed เป็นช่องสอง มันเกิดขึ้นแล้วคือเล่าเรื่องเหมือนครูรู้เรื่องของปีเตอร์ครูเล่าให้พวกเราฟังว่าhe waiting until จนกระทั่ง until คือจนกระทั่งเห็นไหมบรรทัดที่สามอ่ะ until the rush hour เขาคอยจนชั่วโมงที่มันเป็นชั่วโมงรถติด ชั่วโมงเร่งรีบคำว่า rush แปลว่าเร่งรีบ The rush hour was over ชั่วโมงเร่งรีบมันได้หมดไปแล้วหมายความว่ามันหมดชั่วโมงเร่งรีบไปแล้ว over คือมันจบไปแล้ว over over นี่มัน game is over มันเกมมันจบไปแล้วใช้คำว่า over เราใช้ over ได้นะครับ เห็นไหมอันนี้มันก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญมาก Peter had just bought a new car. Yeah, the salesman has told him that it was a very powerful vehicle and could go really fast. So he was very keen to try it out. He waited until the rush hour was over, so there would not be too much traffic. He then drove out of a car park behind the block of flats where he lived near the center of town. เห็นไหมครับ เนี่ยดูศัพท์ก่อนนะครับ คุณดูศัพท์ในกระดานนะครับ เดี๋ยวจอในกระดานเราก็ค่อยดูไปนะครับ ศัพท์คำว่าอะไรที่เราจะต้องรู้จักนะครับ เหมือนคำว่า powerful เห็นไหมมันมีทรงประสิทธิภาพมาก มันมีสมรรถนะมากนะครับ powerful คือมันมีประสิทธิภาพมาก มันมีสมรรถนะในเรื่องของ vehicle vehicle ต้องเอาหูฟังนะ vehicle นี่แปลว่ายานยนต์นะ vehicle มันอ่านว่าไม่ใช่ vehicle นะ ve ตัว i อ่านว่า e vehicle เห็นไหมpowerful อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องรู้จักนะ keen แปลว่าสนใจ keen คือเขาสนใจหรือสนใจอย่างเงี้ย keen ตัวนี้ครูเคยสอนแล้ว I'm keen on ฉันสนใจอะไรเห็นไหม keen ตัวนี้แปลว่าสนใจนะครับ The rush hour the rush hour แปลว่าชั่วโมงเร่งรีบ the rush hour the rush hour แปลว่าชั่วโมงเร่งรีบเห็นไหมครับ เราต้องได้ศัพท์นะ Over แปลว่ามันเสร็จไปแล้วมัน over คือมันเสร็จไปแล้วนะครับ นะครับ ดูนะศัพท์ที่เราจะต้องมี traffic ก็คือการจราจรเนี่ย เราจะได้ศัพท์แบบที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเลย traffic คือการจราจรนะ traffic traffic คือการจราจร โอเคไหม Drove out of the car park behind block block แปลว่า block แปลว่าอิฐบล็อกบ้านเรามันกั้นไว้อะ block แปลว่าตึกก็ได้ เป็นตึกก็ได้ of flat flat แปลว่าที่อยู่ที่เป็น flat ตำรวจอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาใช้ตัวนี้นะครับ flat flat ตัวนี้นะครับ flat นะครับ where he lived near the center center เขียนได้สองแบบ แบบอังกฤษกับแบบอเมริกันนะครับ center ตัวนี้หรือว่า center ตัวนี้ก็อ่านว่า center เหมือนกันแปลว่าศูนย์กลาง the center of Thailand ศูนย์กลางของประเทศไทย the center of town town ก็คือเมืองนะครับ เห็นไหมนี่เราได้ความรู้ละเนี่ย powerful ก็คือทรงพลังมาก powerful Yeah, your phone is so powerful เห็นไหมโทรศัพท์คุณนี่ทรงพลังมากนะ หรืออีก vehicle, your vehicle vehicle ก็คือยานพาหนะของคุณนะครับ vehicle เห็นไหมครับ เราต้องได้ศัพท์นะ I'm keen on to เราสนใจอะไร Thai food อย่างเงี้ย I'm keen on Thai food อย่างเงี้ยสนใจ keen on คือสนใจ rush hour ก็คือชั่วโมงเร่งรีบตอนเช้าตอนเลิกเรียนอย่างเงี้ยคือเป็นชั่วโมงที่รถติดอะ rush hour, the rush hour ใช่ไหมครับนะเราก็ต้องค่อยๆดูศัพท์ไป traffic ก็คือจราจร traffic ออกเสียง air ก็ได้ traffic traffic ได้นะครับ block เอาลิ้นออกนะตัว L block มันจะออกเบลอ block แปลว่าบล็อกกั้นไว้อะหรือว่าอิฐบล็อกหรือตึกก็ได้นะครับ เป็นตึกมันตึกห้องแถวอะครับ block เราดูนะครับ block แล้วมันก็จะมี flat flat เอาลิ้นออกแปลว่า flat flat ที่อยู่อาศัยอะครับ flat นะครับ นี่คือศัพท์ town ก็แปลว่าเมืองนะครับ town แปลว่าเมือง